โอเคครับเพื่อนๆและในคลิปวันนี้นะครับทุกคนผมจะมาทำการรีวิว Kitsune แบบธรรมดานั่นเองนะครับทุกคนคือตัวนี้นะครับทุกคนเปิดได้จากไข่พวกนี้นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับทุกคนก็คือตัวนี้เลย Corrupted Kitsune นั่นเองนะครับทุกคนอ่าส่วนตัวนี้นะครับทุกคนได้จากตรงนี้เลยนะครับทุกคนตรงกลางเนาะเมื่อเรานะครับทุกคนทำ quest ตรงกลางตรงนี้เสร็จนั่นเองนะครับเราเราก็จะได้กล่องมา ซึ่งตอนนี้ผมไม่รู้ว่ากล่องผมยังมีอยู่ไหมอ่ะไม่มีแล้วไม่เป็นไรทุกคนก็คือกล่องอ่า Kitsune อะไรสักอย่างนะครับทุกคน Kitsune เคสอะไรสักอย่างเนาะมันจะได้มานั่นเองนะครับแล้วก็อาจจะมีโอกาสได้ตัวนี้มานั่นเองนะครับทุกคนใช่แต่ว่าก่อนอื่นนะครับทุกคนอย่าลืมทำการกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะแล้วก็ตัวพวกนี้นะครับทุกคนมีขายในร้าน Bew PaKorn ช็อปนะเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับไปซื้อได้นะลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับมาเพื่อนๆเริ่มจากตัวนี้เลยตัว Kitsune นะครับทุกคนระดับ Prismatic ใช่ไหมผมรู้สึกว่าสองตัวนี้นะครับทุกคนระดับเดียวกันเลย Prismatic ทั้งคู่เลยเนาะซึ่งผมขอบอกเลยว่าแต่ละตัวนะครับทุกคนมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับทุกคนเช่น Kitsune นะครับทุกคน Kitsune นะครับทุกๆยี่สิบเอ็ดนาทีกว่าๆเนาะก็จะทำการไปหาพืชผลของผู้เล่นคนอื่นนะครับทุกคนทำให้ติดสถานะจักระด้วยนะครับทุกคนแล้วก็จากนั้นนะครับทุกคนก็จะทำการขโมยนั่นเองนะครับทุกคนขโมยซ้ำแล้วก็แล้วก็จะสามารถติดสถานะฟอกไฟจักระด้วยนั่นเองนะครับทุกคนอ่าอันนี้คือตัว Kitsune นั่นเองนะครับทุกคนต่อไปนะครับทุกคนตัว Corrupted Kitsune นะครับซึ่งตัวนี้นะครับทุกคนทุกๆยี่สิบนาทีกว่าๆเนาะมันก็จะสามารถปล่อยพลังคำสาปไปที่ผลไม้ทั้งหมดเก้าชนิดนะครับทุกคนในสวนของเรานะผลไม้แต่ละแต่ละชนิดมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนที่จะติดสถานะกลายพันธุ์ ของมันนะเช่น Corrupt จักระนะครับทุกคนแล้วก็ Corrupt ฟอกไฟจักระนั่นเองนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับอธิบายคร่าวๆเนาะสำหรับสองตัวนี้นะครับความสามารถนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับถ้าความสามารถสองตัวนี้นะครับทุกคนมาทำกับผลของเรานั่นเองนะมันจะเป็นยังไงซึ่งตอนนี้นะครับทุกคน cooldown ก็เหลืออยู่ที่ประมาณสิบนาทีกว่าๆเองนะก็ค่อนข้างที่จะน้อยแล้วนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวยังไงผมน่าจะต้องเอาตัวสำรองเข้าเซิร์ฟมาด้วยนั่นเองนะแต่ก่อนอื่นนะครับทุกคนเพื่อนๆคิดว่าสองตัวนี้ตัวไหนโหดกว่ากันครับทุกคน Kitsune หรือว่าคอ Corrupted Kitsune ครับทุกคนสามารถพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้นะผมก็อยากรู้เหมือนกันเนาะว่าสองตัวนี้นะครับทุกคนในความคิดของเพื่อนๆเนาะตัวไหนมันจะโหดกว่ากันนั่นเองนะซึ่งความสามารถนะครับทุกคนสองตัวนี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนั่นเองนะสิ่งที่เหมือนกันก็คือสามารถติดสถานะจักระได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆใช่แต่ว่ามันเป็น corrupt corrupt จักระกับจักระธรรมดานั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะว่าสองสถานะนี้มันจะแตกต่างยังไงนะโอเคครับเพื่อนๆและตอนนี้นะครับเหลือสิบวินะครับทุกคนสำหรับตัว Corrupted Kitsune นั่นเองนะเรามารอดูกันว่าความสามารถของมันจะเป็นยังไงไหนมาแล้วยังไงเอ่ยหนึ่งชุบติดไหมเอาแล้วเอาแล้วอุ้ยเหมือนปล่อยดราก้อนบอลน่ะทุกคนปล่อยลูกบอลอุ้ยติดแล้วติดสถานะแล้วสี่อันเองเหรอ สี่อันเองเหรอ โอเค สี่อันเองเพื่อนๆ ติดไหนเอ่ย ตัวไหนติด อ่า ตัวนี้ติด เดี๋ยวเรามาดูกันว่าราคาเท่าไหร่ อ่า ประมาณ ยี่สิบ กิโลนะครับทุกคน ยี่สิบ กิโล ปึ้ง โอ้ ราคาใช้ได้เลย ราคาใช้ได้เลยนะครับทุกคน ต่อไปอีกตัวหนึ่งนะครับทุกคน ยี่สิบ วิ เรามารอดูกันเว้ยแต่ผมรู้สึกว่าติดสถานะเนี้ย เพื่อนๆเห็นปะ พอรับจักระปุ๊บ มันเหมือนสายฟ้าอะไรสักอย่างนะเพื่อนๆ ดูดิ เออ คอรับจักระก็คืออันแรกใช่ไหม มันมีอันที่สองอีกไหม มีปะวะ <laughs> เดี๋ยวเราดูไอ้ตัวนี้ก่อน เก้าหางตัวนี้ก่อน ยังไงเอ่ย เอาแล้ว เอาแล้ว มันมาแล้วเพื่อนๆ <laughs> ซึ่งไอดีลองผมไม่มีอะไรนะ <laughs> ไอดีลองผมไม่มีอะไรครับ มา มาครับ ปึ้ง อุ้ย เอาแล้ว อุ้ย มันขโมยอันนี้มา โห ได้แค่จักระ เพื่อน เพื่อนๆได้แค่จักระ ก็ประมาณนี้ทุกคน แต่ดูออร่า เดี๋ยวผมเปิด เปิดอันนี้ให้สุดเลย โอ้โห เพื่อนๆดูออร่าของมัน สายฟ้า สีแดง กับสีฟ้า อ่า คราวนี้ผมก็มารีวิวให้ดูแล้ว เพื่อนๆคิดว่าสองอย่างนี้นะ มันแตกต่างกันยังไงครับ อืม ผมรู้สึกว่าสีฟ้ามันน่าจะดีกว่าปะ ใช่ไหม แต่สีแดงมันแค่ขโมยมาแล้ว แล้วก็ติดสถานะเฉยๆนะ อืม มันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน มันน่าจะแทนเป็น ไอตัวเนี้ยเพื่อนๆ มันน่าจะแทน อะไรนะที่มันก๊อปผลนะ และคูณใช่ ผมว่ามันน่าจะแทนได้อยู่แหละ พอมันแทนปุ๊บมันก็จะก๊อปสถานะนี้มา เออ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ก็ดีทั้งคู่นี่แหละทุกคน ดีทั้งคู่ สรุปง่ายๆคือดีทั้งคู่ ตอนนี้ผมกำลังหาไอ้ฟ็อกไฟจักระฟ็อกไฟอันนี้ไม่เจอเพื่อนๆ พอรับฟ็อกไฟไหนเอ่ย รู้สึกว่าเหมือนจะไม่ติดปะ หรือจะหรือติดผมหาไม่เจอเองวะ ผมน่าจะหาไม่เจอนะครับ ช่างมันไม่เป็นไรเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะสรุปนะครับทุกคน อันนี้คือความคิดส่วนตัวนะ ผมรู้สึกว่าสีฟ้านะ มันดีกว่าสีอันเนี้ย ใช่ อ่ะเพื่อนๆลองคิดดูนะ สีฟ้านะ มันให้บัฟในส่วนของเราด้วยนะ ทั้งเก้าผลเลยนะ ส่วนตัว Kitsune นะครับ มันก็จะวิ่งไปหาส่วนของคนอื่น เพื่อก๊อปเหมือนแลคคูนเนาะ แล้วก็มันจะทำให้ติดสถานะกลายพันธุ์แค่ผลเดียวอ่ะ เออ ผมคิดว่าอันนี้มันน่าจะดีกว่านะ เพราะว่าตัว Corrupted นะครับทุกคนมันจะปล่อยบอลเนาะทั้งหมด เก้า อันนั่นเองนะ แต่ว่ามีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะสามารถติดสถานะ corrupt จักระอ่า corrupt จักระและ corrupt ฟอฟไฟจักระนั่นเองนะ เออ ผมรู้สึกว่าตัวสีฟ้า number one นะ ในการให้ buff ในสวนของเรานั่นเองนะ แต่ส่วนเรื่องของก๊อปผลนะ ผมน่าจะให้เป็น Kitsune นั่นเองนะครับทุกคนตอนแรกเป็น Raccoon เนาะแต่ว่า Raccoon มันแค่ก๊อปผลเฉยๆไง แต่ว่าอันนี้ทั้งก๊อปแล้วก็สามารถติดสถานะคอกไฟจักระแล้วก็จักระได้นั่นเองนะ ผมรู้สึกว่าความโหดแต่ละตัวนะครับทุกคนที่ผมรีวิวเนาะไม่ว่าจะเป็น Kitsune หรือว่า Corrupted Kitsune นะครับทุกคนแตกต่างกันอย่างมากเลยนั่นเองนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเรื่อง cooldown นะ แล้วก็เรื่องความสามารถเนาะแล้วก็เรื่องโอกาสการออกนั่นเองนะครับทุกคนอ่าเรื่องระดับความยากการออกนะครับผมขอยกให้ Kitsune แต่เรื่องแบบทำ buff อ่ะเพื่อนๆผมขอให้ Corrupted Kitsune แล้วกันนะทำ buff ในส่วนเราอ่ะ จริงๆ ผมรู้สึกว่าคิอ่า Corrupted Kitsune ก็ยังคงเป็นอันดับหนึ่งนะในใจอ่ะเพื่อนๆแต่เรื่องการออกอ่ะขอบอกเลยว่าตัวนี้ออกยากจริงๆครับใช่ออกยากมากแล้วก็ความสามารถค่อนข้างที่จะโหดนะครับ ใช่โหดมากสามารถขโมยผลของผู้เล่นคนอื่นแล้วก็ติดสถานะกลับมาในมือเราด้วยนั่นเองนะอืมแต่ละตัวก็ดีนั่นแหละเพื่อนๆโอเคเนาะแล้วก็ในคลิปวันนี้ก็น่าจะทำการรีวิวประมาณนี้เลยนะครับทุกคนในความคิดของเพื่อนๆเพื่อนๆคิดว่าสองตัวนี้ตัวใดดีกว่ากันครับทุกคนสามารถพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้นะและผมขอบอกเลยนะในคลิปวันนี้นะครับทุกคนผมก็จะทำการแจกตัวนั่นเองนะครับทุกคนเป็นการแจกนี่เลยนะครับทุกคนอ่าเป็น Dragonfly นั่นเองนะครับทุกคนเออแต่เป็น shiny นั่นเองนะที่จริงว่าจะแจก rainbow แหละทุกคนแต่ขอยังแล้วกันเอาเป็น shiny นั่นเองนะตัวนี้เลยนะครับทุกคนอ่าแมลงปอนะเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากได้นะพิมพ์ชื่อตัวเองไว้ใต้ description เลยนะชื่อในเกมนะครับทุกคนแล้วก็พิมพ์บอกหน่อยนะว่าทำไมถึงอยากได้นั่นเองนะแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับทุกคนชอบคลิปในวันนี้นะอย่าลืมทำการกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าเลยนะครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าจะมาประกาศผลเนาะว่าใครจะได้แมลงปอนั่นเองนะ